สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบพ้อกับช่องสาวอีสานบ้านดงดวนมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอยู่สารคามจ้ะวันสุดท้ายของปีคือที่มหาสารคามค่ะวันนี้มาเบิ่งบ่าวจอยตัดคะน้าแม่เฒ่าพี่น้องเบิ่งคะน้าอีแม่เลางามงาม
ตัดรถเจ้าหาแนวตัดแรกตัดจับเลยบ่
เอาแค่อันนี้พอเออส่ำนั้นล่ะ
อุ้ย
ป๊าดพี่น้อง
ยังดินเก่าๆคือปอดอีกแล้ว
โชว์ต้นคะน้าให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ว่าจอยแดดก็สิส่องแหน่เด้อพี่น้องยังช่วงอยู่ในช่วงระยะช่วงบ่ายนะคะ
ปลอดสารพิษหรือบ่ปลอดนี่
ออกมา ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ <laughs> บ่แม่นสารพิษ
ใช่ล่ะ
นี่เด้ต้นหนึ่งนี่
ต้นนี้ดีกว่าโอ้ยแก
ไอ้จำลงแรงโพด
มันสิเกิดอีกบ่ล่ะเนี่ย
เกิดอันนี้ลูกชายหล้าเด้อพี่น้องพออยู่บ่สองต้น
อ๋อซั่นเนี่ยบ่มีคนกินนำข่อยดอก
พู้นเด้อีกเด้บ่าวจอยพู้น
กินบ่สร้างกินของกินผักกินเป็นบ่ฮะบ่เป็นโอ้ยหากับแม่แต่เนาะเจ้า
พี่น้องเบิ่งเคียบักแตงส่ำนี้เป็นหน่วยเสยอีแม่เลาแปะไว้
ไผเคี้ยวแต่
นี่เด้
เป็นหน่วยติ
เป็นหน่วยติ
ว้า
เป็นหน่วยเสย
เป็นหน่วยเสยอ่ะปลอดสารพิษบ่นี่
ปลอดสารพิษเลาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงก็ซั้นเบิ่งติล่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไปจ้าปลอดสารพิษบ่
ดอกหอมจ้ะดอกหอมเก็บดอกหอมก่อนพี่น้องโอ้คือแก่แท้แก่แล้วตัวนี้พี่น้องเบิ่งดอกหอมต้นดอกหอม
เดี๋ยวว่าหยังแซ่บ
หือ
หน้าติว่าขนาดแซ่บ
บ่รู้แหล้วผักชีมั้ง
แต่
ดอกหอม
โอ้ยโยนคัก
โยนหยัง
เอาซ่อนตัวพักขี้แม่เราใส่พันหยังมา
บ่รู้
พันคือกันบ่
ก็สิบ่คือกัน ชาบ ดอกหอมพี่น้อง ดอกหอม ไอ้จอยมาถ่ายข่อยแน่ไอ้จอย มืดบ่
ครับพี่น้อง มาเก็บผัก ไปกินแลงครับพี่น้อง เบิ่งซ้ายสาไปดงดวนครับ เก็บดอกผัก
ดอกหอมพี่น้อง
ดอกหอม กินดีคัก แต่เก็บไปบ่เคยหมดบ่เที่ย <laughs> นี่ตัวใหญ่คือบ่
เอาเบิดละ
เอาว่าจะกินหมดบ่
เอาหามีคนผัดกินมื้อแลง
เอ้ยข้อยสิผัดคะน้าเด้อข้อยบ่ผัดดอกหอม
โอ้ย หักซ้ำ
เอ้าแม่ด่าเจ้าเด้อ
น่าสิตาดา
พอแล้วหมดแล้วนะ เอาไว้มันใหญ่เนี่ย
เออ น้ำปัก
มันมีหนามพร้อมนะ
นี่เล่นน้ำมันหอมปี
โอ้ยตัวนี้ คือยาวคักยาวใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่ยิ่งยาวฮะ โอ้ดูผักชีครับพี่น้องโอ้โห
จับผักชี
บ่ผักชีลาวพี่น้อง
อันนี้ผักชีลาว
<laughs>
อันนี้ผักกวางตุ้งเด้อเนาะ
ข่อยว่าแม่นหญ้าเด้อมึงหั่น
เบิ่งกวางตุ้งดอก
กวางตุ้ง
เหลืองอำรามอุยหุยนะจ๊ะ
นี่ครับโอ้นี่เขาเอิ้นว่าเกษตรพอเพียงครับพี่น้อง
นี่บ้าจอย
เกษตรผสมผสานครับ
นี่เจ้าว่ามาเบิ่งนี่
ปลูกผักกินเอง
เจ้าว่าเบิ่งผักชี
บ่ต้องไปซื้อตลาดครับปลอดสารพิษ
นี่แม่
พร้อม มึงผักชีข้อยเอาซอยผักชีจีนนี่มะ
เอากอนี่ก็พอแล้ว
โคนมันใหญ่ ใหญ่โคนมันน่ะ
ฮะ
มึงน่ะ มันนี่ต้นเดียวแม่นบ่นี่โคนนี่
หลายต้นอยู่มันอยู่ในกอเดียวเลย
โอ้แต่ว่าหากมันสิใหญ่อะ
เบิ่งกอนี้ก็ได้
แต่ไปเฮ็ดน้ำจิ้มสามรสเด้อโอ้แซ่บคัก คือสิหอมเนาะ
เบิ่งผัก แม่เราแปะ เอาอีกบ่ขนาดนี้เด้
พอแล้วส่ำนี้ก็พอแล้วเบิ่ง
ต้นน้อยๆแน่ๆ
พี่น้องใบบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าเอาอีกบ่เพิ่นว่า ส่ำนี้ก็ไปหั่นก็เต็มจานแล้ว เต็มกระทะแล้วครับ
อยู่สารคามพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา
นี่ กำลังแปะครับ
มาข่อยถือให้ผักคะน้าเจ้า ได้บักแตงพร้อม
แตงค่อยเด็ด
แตงสองหน่วยพี่น้อง
เอาไปล้างกินจักหน่อยนี่ล่ะ <laughs> เอ้า โอ้ยหวยขุดใหม่คู่สูงคัก ให้บักแตงโมเพิ่นเด้ เป็นจั่งใด ไปเบิ่งบักแตงโมก่อนครับ โอ้บักแตงโมอยู่นี่บ่เกิดครับ มันบ่เกิดแม่นบ่นี่บักแตงโมหม้องนี้นี่ หึ มันบ่เกิดแม่นบ่นี่หรือจั่งใด
มันเกิดแล้วแม่ไปเอา ฝุ่นมาใส่เหงามันเลยตาย
เอาฝุ่น
เอาปุ๋ย
โอ้แต่ปุ๋ยใส่บ่ได้แล้ว เอาไปใส่เหงามันก็ตายแล้วมันลวกเนาะ แต่ใส่เหงามันลวกแล้วมันบ่เกิดแล้ว นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ว่าเบิ่งยายจ่อยใส่
<laughs> เออตัวใหญ่ๆนี่ล่ะขาดก้อนหมู่เขาอ่ะ เนี่ยครับโอ้โห ไปก่อนว่าตีไก่ครับ อ้าว แม่ตีถึงมือตังบ่ขาดหนึ่งโอ้บ่ทันขาดเนี่ย <laughs> ยังอยู่ยังเหลืออยู่ทันขาด
นี่มีตัวใหญ่ๆอ่ะ
นั่นบอกแล้วโอ้ขาดทั้งสอง
มา ตัวนี้เหลือตัวนี้
เบิ่งคลองคูน้ำครับพี่น้อง แต่ว่ามีป่า มีป่าบ่ อ๋อเจ้าสิไปอยู่ไสนั่น โอ้เสียงหัวเพิ่นเนาะครับพี่น้อง
นี่คือที่เขาดาวเรา
เอ
คิดว่าพี่น้อง
อ
เอาเฟี้ยงเขาดาว
เนาะน่าสิมีไฟเนาะ เออบ่มีไฟก็ได้เฮามาเข้าดาวอยู่นี่เลย
จังไดกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอีสานบ้านดงดวนด้วยค่ะกับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอารถมา สวัสดีครับ